สวัสดีค่ะพี่น้องเจอกันอีกแล้วนะคะในพระคัมภีร์ไบเบิลปฐมกาลบทที่ 6 ค่ะ พี่น้องคะหลังจากที่เราอ่านบทที่ 1 ถึงบทที่ 5 เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าบทที่ 6 มีอะไรสำคัญบ้างนะคะ ในบทนี้เนี่ยจะกล่าวถึงเหตุการณ์ที่สำคัญ ก่อนที่จะเกิดน้ำท่วมในโลกสมัยของโนอาห์นะคะ โดยบทนี้เนี่ยจะมีเนื้อหาสำคัญเกี่ยวกับความเสื่อมทรามของมนุษย์ แล้วก็การประกาศโทษพิพากษาของพระเจ้า และก็การแต่งตั้งโนอาห์นะคะ ให้สร้างนาวาหรือว่าเรือเนี่ยเพื่อช่วยชีวิตมนุษย์และสัตว์ต่างๆด้วยนะคะ จะเห็นได้ว่า ด้วยความที่ว่าเมื่อมนุษย์เริ่มทวีจำนวนมากขึ้นนะคะ แล้วก็ทำความบาปความชั่ว เยอะมากนะคะ พระเจ้าทรงตรัสว่าจะไม่อดทนกับมนุษย์อีกต่อไป และเขา เพราะว่าเขาน่ะเป็นเนื้อหนัง พระเจ้าจึงจำกัดอายุให้มนุษย์เพียงแค่ 120 ปีนะคะ ความชั่วของมนุษย์เนี่ย และการพิพากษาของพระเจ้าเนี่ย เกิดขึ้นเมื่อพระเจ้าทรงคิดว่าความคิดของมนุษย์น่ะชั่วร้ายตลอดเวลา พระองค์เสียพระทัยมาก แล้วก็พระองค์เสียพระทัยที่ได้ทรงสร้างมนุษย์ พระองค์ก็เลยตัดสินใจที่จะทำลายมนุษย์และสัตว์ทั้งหมดนะคะ แต่ว่าให้เพียงโนอาห์เท่านั้นที่ได้รับการโปรดปรานในสายพระเนตรของพระองค์นะคะ จะเห็นได้ว่าทำไมโนอาห์ถึงได้รับความโปรดปราน เพราะว่าโนอาห์นะคะ จากประวัติของโนอาห์ก็คือโนอาห์เนี่ยเป็นคนชอบธรรมแล้วก็ไม่มีที่ติในสมัยของเขาเลย เพราะว่าเขาดำเนินชีวิตกับพระเจ้านะคะ จะเห็นได้ว่าเขามีบุตรทั้งหมด 3 คน มีเชม มีฮาม แล้วก็ยาเฟต พระเจ้าเนี่ยทรงเตือนโนอาห์นะคะ ด้วยความที่ว่าเขาเป็นคนชอบธรรม พระเจ้าพอพระทัย พระเจ้าก็เลยเตือนโนอาห์ถึงเรื่องน้ำท่วม แล้วก็สั่งให้โนอาห์เนี่ยสร้างเรือนะคะ สร้างเรือ ขึ้นมา แล้วก็พระเจ้าบอกว่า แผ่นดินที่เต็มไปด้วยความรุนแรง และพระองค์จะทำลายมนุษย์ซะ แล้วก็สั่งให้โนอาห์เนี่ยสร้างเรือขนาดใหญ่คล้ายเรือนะคะ ตามขนาดที่กำหนดที่พระเจ้ากำหนดนะคะ แล้วก็พระเจ้าให้สัญญาว่าจะตั้งพันธสัญญากับโนอาห์แล้วก็จะให้นำครอบครัวและสัตว์อย่างละคู่ขึ้นไปในเรือด้วย โนอาห์ก็ทำตามทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ทรงสร้างนะคะ นี่เป็นเหตุผลที่ทำไมพระเจ้าถึงพอพระทัยกับโนอาห์เพราะว่าโนอาห์เชื่อฟังพระเจ้านั่นเองนะคะสำหรับข้อคิดที่เราได้จากปฐมกาลบทที่ 6 ก็คือ ข้อหนึ่งเลยนะคะ เราจะเห็นได้ว่าพระองค์เนี่ยทรงยุติธรรมแล้วก็บริสุทธิ์ มากๆนะคะ พระองค์ไม่ทรงยอมให้ความชั่วร้ายน่ะดำเนินต่อไป แต่พระองค์พิพากษาความบาป และความเสียพระทัยของพระเจ้าเนี่ยแสดงให้เห็นถึงพระองค์น่ะไม่ได้เย็นชาแต่มีจิตใจที่เมตตาแล้วก็ เจ็บปวดกับความบาปของมนุษย์นะคะ ข้อที่ 2 ก็คือชีวิตที่ชอบธรรมจะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าเหมือนโนอาห์นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรเพื่อนๆทุกคนนะคะ